หนังสืบสวนของเรา ซึ่งตอนนี้มีความเป็นคอมมิวนิสต์อยู่หน่อยๆ
ฮอลลีวูด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เกมล่าหนังลวง ปาร์ตี้เกมที่ผู้เล่นแต่ละคนจะรับบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป เพื่อสร้างภาพยนตร์ร่วมกัน ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีความสุดโต่ง หลายคนรักชาติ แต่ก็มีบางคนที่เป็นคอมมิวนิสต์ ต่างฝ่ายก็พยายามสอดแทรกเนื้อหาที่มีแนวคิดของตัวเองเข้าไป ซึ่งในบางเกมอาจจะมีผู้เล่นที่เล่นเป็นดาวรุ่ง ที่ต้องพยายาม balance ภาพรวมให้ออกมาเป็นกลางที่สุด ในแต่ละรอบผู้เล่นก็จะพยายามสร้างหนังหนึ่งเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นแนวคิดบางอย่างอยู่แล้ว ดูได้ที่มุมขวาล่าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะพยายามเปลี่ยนแปลงหรือว่าสนับสนุนแนวคิดนี้ ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับลูกเต๋าคนละหนึ่งลูก ด้านที่เป็นดาวก็จะบอกว่าเรามีส่วนในการใส่แนวคิดลงไปในหนังเรื่องนี้ โทเค็นเหล่านี้เราจะได้รับจากคนที่เล่นเป็นผู้กำกับ เป็นโทเค็นที่ทำให้ผู้เล่นสามารถใส่แนวคิดลงไปในภาพยนตร์ได้ในรอบที่ตัวเองต้องการ เกมนี้ในแต่ละรอบมันจะแบ่งเป็น สาม ช่วงก็คือช่วงถ่ายทำช่วงหลังถ่ายทำแล้วก็รอบปฐมทัศน์ ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีอาชีพเป็นของตนเอง และสามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆในระหว่างเกม และผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้รับการ์ดระบุฝ่ายหนึ่งใบ ซึ่งจะอยู่กับผู้เล่นคนนั้นไปตลอดทั้งเกม ส่วนการ์ดชวนเชื่อก็จะเป็นการ์ดที่เราใส่ไปในภาพยนตร์ในระหว่างเกม บางใบมีแค่สัญลักษณ์ บางใบทำให้ผู้เล่นทุกคนต้องทอยลูกเต๋าใหม่ บางใบทำให้ผู้เล่นทุกคนต้องเปลี่ยนตำแหน่งงาน ฝ่ายไหนทำภาพยนตร์ให้เป็นแนวคิดของตัวเองได้ครบตามจำนวนที่ระบุก่อนก็ชนะไป
สู้ไม่ได้เลย
นักเขียนบทจะเริ่มเขียนบทก่อนนะคะ ใช่ค่ะ
One the antagonist.
เติมก่อนหนึ่ง โอ้ โอ้ ตัดต่อ
ลองคิดมาใหม่
น้องขอใช้ความสามารถ
สั้นมาก We add one ปุ๊บซีนนี้เป็นไงคะซีนนี้ซีนนี้เก็บไว้ โอ้ เจกิเป็น actress เดี๋ยว editor จะตัดต่อให้นะคะ ทุกคนหลับตาค่ะ คอมมิวนิสต์สองคนลืมตามองหน้ากัน
ขอใช้ความสามารถครับ
ดูสัญลักษณ์นะ ช่างกำกับแสงขอทอยลูกเต๋าใหม่ค่ะ ทอยหนึ่ง ทอยสอง สาม โอเค เราก็จะมาฉายหนังแล้วค่ะ หนังสืบสวนของเรา ซึ่งตอนนี้มีความเป็นคอมมิวนิสต์อยู่หน่อยๆ ตอนนี้ไม่หน่อยแล้ว แปลกๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็ชัดเจนว่าคอมมิวนิสต์ชนะไป